ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่หรือว่าแพ็คของตำนานและแพ็คของ full team นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่สำหรับวันจันทร์นี้นะครับก็จะมีใครกันบ้างมาการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงตำนานรูปแบบใหม่หรือว่าแพ็คของ full team นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับก็มีเพิ่มเข้ามา 2 รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกก็คือเนี่ยทุกคนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึง Big Time ของ AC มิลานครับทุกคน ก็มีภาพโปรโมทมาเป็น 3 คนนี้เลยนะครับรวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีกตามนี้เลยนะครับก็มีนักเตะแลกฟรีด้วย 1 คนนะครับก็มีภาพที่มุมขวาล่างนี้นะครับอันนี้ก็แลกฟรีด้วย 5,000 eFootball Point นี่นะครับก็เรามาดูแล้วกันนะครับว่ามีหน้าตามายังไงกันบ้างนะครับคือเป็นรูปแบบของแพ็คนะครับ เป็นแพ็คของ Big Time AC มิลานนะครับในภาพหน้าปกนี้ก็คือนำทัพโดยราฟาเอล เลอาทุกคนโอลิเวียชิรูนะครับแล้วก็มีโทโมรินะครับ ก็มีทั้งหมดตามนี้เลยนะครับเป็นนักเตะตำนาน Big Time 3 คนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นไฮไลท์เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับก็มาตามนี้เลยนะครับสำหรับวันจันทร์9โมงเช้านะครับทุกคนเล็งใครไว้บ้างหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ระหว่างนี้เรามาดู2ค่าพลังคาดการณ์คร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับก็คือเริ่มที่คนแรกนะครับ มาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 95 เลยนะครับสำหรับไฮไลท์คนแรก ต่อมาไฮไลท์คนที่2นะครับมาตำแหน่งของกองกลาง CMF ครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เลยนะครับสำหรับไฮไลท์คนที่2นะครับ และไฮไลท์คนที่ 3 ก็คือตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เช่นกันนะครับทุกคนสำหรับไฮไลท์คนที่ 3 และไฮไลท์คนที่ 4 ก็คือมาตำแหน่งของแบ็คขวาทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เช่นกันนะครับสำหรับคนนี้ และต่อมาทุกคนเป็นนักเตะไฮไลท์เช่นกันนะครับตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คนต่อมาตำแหน่งของปีกขวาทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เลยนะครับวันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะครับสำหรับนักเตะไฮไลท์คนนี้นะครับ และต่อมาเป็นไมค์เมยองทุกคนผู้รักษาประตูนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 99 เลยนะครับสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้ และต่อมาคือแบ็กซ้ายทุกคนอย่างเตโอเฮอร์นันเดสนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ประมาณ 100 เลยนะครับสำหรับเตโอเฮอร์นันเดสประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับนักเตะไฮไลท์ทุกคนและต่อมาก็คือ นักเตะของ Big Time นะครับ ก็เป็นคนแรกนะครับนั่นก็คือโทโมริทุกคนมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นะครับ เวล1อยู่ที่83เวลตันอยู่ที่97และเมื่อ boost อยู่ที่100เลยนะครับสำหรับโทโมริ และต่อมาคือโอลิเวียชิรูนะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าทุกคนค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 83 เวลตันอยู่ที่ 97 และเมื่อ boost อยู่ที่ 100 เลยนะครับสำหรับโอลิเวียชิรูนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย ราฟาเอลลีเอาทุกคนตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับ ค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 85 เวลตันอยู่ที่ 99 และเมื่อ boost อยู่ที่ 102 เลยนะครับสำหรับราฟาเอลลีเอาทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ แพ็ค full team ของ AC มิลานนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างหรือว่าเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ พวกอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอเทมต่างๆทุกคนแล้วก็การแจกทองฟรี50ทองนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ